สวัสดีครับวันนี้วันที่ 9 เดือนมกราคม 2560 นะครับวันนี้มาติด Zoomer X ให้ลูกค้านะครับที่ โลตัสบางกะปินะครับวันนี้มาติดให้ถึงที่เลยครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ กดรีโมท1ครั้งเตือนสัญญาณว่าล็อก มีคนมาสัมผัส1ครั้ง รถจะเตือนก่อนนะครับแต่ถ้ามีใครยังมายุ่งครั้งที่2ต่ออีก กดล็อกนะครับ ถ้าเจ้าของรถไม่อยู่นะครับ10 หรือ 15 วิมันจะดับไปเองแต่ถ้ามีคนมายุ่งกับรถมันก็จะดังต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าคนจะหยุดยุ่งกับรถนะครับ อันที่2นี่คือปลดล็อกแล้วนะครับ อันที่3คือกดระฆังล็อกเสียงนะครับเมื่อมีใครมาสัมผัสรถ มันจะมีแต่เฉพาะไฟนะครับมันจะไม่มีสัญญาณเสียงเตือน สัมผัสครั้งที่2ก็มีแต่ไฟนะครับแต่อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้ลูกค้าใช้นะครับเพราะ โจรมันสามารถหักคอแล้วก็เอา ไปถอดระบบที่อื่นได้ เพราะว่ามันไม่มีเสียงเพราะนอกจากนั้นคือการ เสียบกุญแจเปิดมันจะทำงานก็จริงแต่โจรมันรู้ทุกวันนี้มันไม่ต้อง เสียบกุญแจครับมันจะพังกุญแจแล้วมันก็จะเข็นรถไปที่อื่น อันนี้อันที่3นะครับที่4นะครับคือกดสตาร์ทนะครับเป็นรูปสายฟ้ากด2ครั้ง1 2ครับ มันก็จะติดเลยครับแล้วก็กดปิดนะครับ กดปลดล็อก รถก็จะดับ กรณีเราล็อกไว้นะครับเวลา1ครั้งเมื่อมีคนมาเสียบรูกุญแจนะครับหรือว่าเปิดสวิตช์กุญแจเวลาเราล็อกอยู่นะครับอันนี้เป็นกุญแจที่มากับรถเลยนะครับ นี่นะครับ รถสตาร์ทไม่ติดครับ เห็นไหมครับสตาร์ทไม่ติด กดปลดล็อกนะครับต้องกดปลดล็อกที่รีโมทอย่างเดียวนะครับเพราะไม่อย่างนั้นมันจะไม่สามารถดับได้เพราะว่ามันเป็นการ พังกุญแจหรือว่าเป็นการขโมยแล้วจะไม่สามารถใช้งานได้ โอเคแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ